วันนี้ผมดื่ม HY PRO ก่อนที่จะไปออกกำลังกายทุกวัน เพราะ HY PRO เป็นโปรตีนที่ผลิตจากพืช4ชนิด มีกรดอะมิโน แร่ธาตุ วิตามินต่างๆ ครบถ้วนตามที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับในแต่ละวัน ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่ายกว่า เร็วกว่า ขอบคุณ HY PRO ที่ดูแลผู้ชายวัยใกล้เกษียณอย่างผม ให้มีร่างกายสุขภาพสมบูรณ์อีกครั้ง ขอบคุณ
ผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนและทดแทนมื้ออาหาร เหมาะสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพ ป้องกันการพร่องโปรตีนของร่างกาย และเหมาะสำหรับผู้ป่วยต้องการพักฟื้น ทานพร้อมอาหาร 3 มื้อเพื่อเพิ่มน้ำหนัก ทานเสริมอาหาร 1 มื้อเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ทานก่อนออกกำลังกาย 30 นาทีเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ สนใจสินค้าติดต่อมานะครับ